เอางี้เลยคุณชัยธวัชง่ายๆ คุณเปลี่ยน mindset ใหม่
อ่ะ
อืม
เปลี่ยนระบบความคิดใหม่ เลิกตามผู้นำทางจิตวิญญาณก่อน
ครับ
ว่าพรรคเพื่อไทยเป็นมิตรอ่ะถ้าคุณทำได้นะคุณไม่ต้องมาเตือนตัวเองเลยว่าผมผู้นำฝ่ายค้านมันต้องไม่พอใจก็เขารอคุณไม่พอใจอยู่นี่ไง
คือ
ออกมาสักที
คือ
เออ
พอตอนเนี้ยเขาก็จะถามอยู่ตกลงเรามีฝ่ายค้านไหม
เออ
ก็ใช่ไง
เออ
คือเหมือนเตือนตัวเองนะนี่ถ้ายังไม่ได้มุกนะผมแนะนำมุกให้คุณ
ครับ
อ่ะ
ชัยธวัช
อืม
นี่เลยที่นายกแกพูดเมื่อวานนี้ตอนสองทุ่มอ่ะ
ค่ะ
ครับ
คุณไปเสี่ยมดีๆอ่ะพรรคร่วมมาแตกกับนายกแน่นอน
เออ
คือตอนแรกเนี่ยบอกว่าเราต้องไว้ใจกันนะตอนหลังก็ยอมรับว่าไม่เป็นเอกภาพ
ค่ะ เออ
อ๋อพี่ชัยธวัชหนึ่งร้อยสี่สิบแปดของพี่อ่ะเอาให้มันค้านเต็มสูบกันก่อนเถอะ
เออ
ไม่เอาแบบค้านหืมค้านไปกราบไปอะไรอย่างเงี้ยเอาพูดพูดจริงนะมันไม่ได้
ครับ
ค่ะ
หมายความว่าคุณไปกราบพรรคก้าวไกลแต่ว่าเอ้ยกราบพรรคเพื่อไทยคือมัน คุณ
มันเป็นแบบนี้
คุณพูดกับเขาหน่อมแนมอ่ะ
เออ
คือทุกคนรอคุณอยู่คุณชัยธวัช
ค่ะ
ออก action ออกอาการให้มันเต็มเหนียวหน่อยคุณดูรังสิมันต์โรมสิตอนนี้ไปจับมือกับคุณบิ๊กทินแล้ว
เออ
ไม่ไม่
<laughs>
คุณดูคุณชัยธวัชนั่งแล้วเนี่ยนะ
เป็นไงคะ
มันดูบ้านผมเนี่ยเขาเรียกว่า ไก่เป็นไข้อะ
<laughs>
ไก่ป่วย
ไก่ป่วยอะ
ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงฮะ
ไก่หงอย
ดูดูลักษณะคือไม่คึกคักไม่ดูแบบ
เออ
สง่าราศีการเป็นผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยเอาผมพูดตรงๆนะ
อืม
ไม่มีอะ
คือเขาจะเรืองรองผ่องประกาย
ถ้าพูดถึงมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
เออ
ทำไมใจตรงกันนี่ไม่ได้เตรียมนะฮะคุณผู้ชม
ทางด้านของผู้นำฝ่ายค้านนะคะก็ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับการเมืองในปีหกเจ็ดนี้เหมือนกันคุณชัยธวัชตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลบอกว่ามองว่าปีหกเจ็ดนี้นะคะอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งจะเรื่องของการปรับครม.หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนนายกเออคุณชัยธวัชบอกนะคะว่าปีหกเจ็ดนี้มีอีกหลายเรื่องเลยค่ะที่ต้องจับตามองแล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้การเมืองไทยเปลี่ยนไปอีกโดยเฉพาะการที่คุณเศรษฐามีเรื่องร้องเรียนที่ถูกร้องในองค์กรอิสระซึ่งถ้าเกิดว่ามีการชี้มูลนะคะว่ามีความผิดก็จะกระทบต่อการบริหารของนายกรัฐมนตรีก็คือหมายถึงว่ากระทบกับตำแหน่งนายกนี่แหละค่ะอย่างเช่นเรื่องที่ร้องไปยังปปช
อืม
เกี่ยวกับกรณีการแต่งตั้งผบตรที่ถูกกล่าวหาว่าทำผิดพรบตำรวจฉบับใหม่ถ้าเกิดว่าปปชพิจารณาว่ามีความผิดหรือพิจารณาว่ามีมูลก็มีปัญหาแล้วแน่นอนและอาจจะมีอีกหลายเรื่องตามมาด้วยนะคะรวมถึงหากว่ามีการปรับครม.ล่ะอันนี้ก็ต้องรอลุ้นอีกว่าหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะเข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีด้วยหรือไม่นอกจากนี้ยังมองว่าการเมืองไทยในปีนี้นะคะต้องรอดูช่วงกลางปีที่วุฒิสภาจะครบวาระอีกก็จะมีการพลิกผันเกิดขึ้นได้ในแวดวงการเมืองคุณชัยธวัชเลยบอกว่าไหนๆก็ปีใหม่แล้วค่ะขอฝากคำอวยพรไปถึงคุณเศรษฐาเลยนะคะบอกว่าในฐานะฝ่ายค้านอยากเห็นทุกคนรวมถึงคุณเศรษฐามีความสุขแล้วก็หวังว่าจะเห็นประเทศไทยมีสังคมที่ดีขึ้นในอนาคต อยากให้นายกรัฐมนตรีตั้งใจทำงานให้เต็มที่ด้วยความเป็นห่วงนะ เนื่องจากที่ผ่านมาถึงแม้ว่านายกรัฐมนตรีจะรู้สึกว่าตัวเองทำงานหนักทุกวัน เพราะคุณเศรษฐาบอกไงว่าผมจะทำงานอย่างหนักหน่วงทุกวันเพื่อประชาชนใช่ไหมคะ แต่คุณชัยธวัชบอกค่ะ ฝ่ายค้านเนี่ยคิดว่าการบริหารงานที่ดีจะต้องทำงานในเชิงรุกลงในรายละเอียดให้มากกว่านี้ ส่วนเรื่องที่คุณชัยธวัชมองว่า นายกรัฐมนตรีสั่งการมากกว่าทำงานเชิงรุกที่เห็นได้ชัดในปีที่ผ่านมาค่ะ ก็คือเรื่องของค่าแรง ที่นายกรัฐมนตรีโวยวายไม่พอใจหลังจากที่ไตรภาคีมีมติค่าแรงขั้นต่ำที่ว่ามีการปรับขึ้น โดยมองว่าหากคุยกับคณะกรรมการไตรภาคีแล้ว ภาคเอกชนแล้วก็ตามรวมถึงภาคแรงงานตั้งแต่ต้นเนี่ยจะไปทราบข้อมูลเลย ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยไม่เห็นถึงเกี่ยวกับการแสดงออกถึงความไม่พอใจ คุณชัยธวัชฟาดแรงไปเลยค่ะ บอกว่าการแสดงความไม่พอใจในสิ่งที่เกิดขึ้นจากนโยบายของรัฐบาลเองนี่แหละ ที่ควรเป็นผู้นำฝ่ายค้านที่แสดงออก ไม่ใช่ตัวนายกรัฐมนตรีมาแสดงออกเกี่ยวกับเรื่องนี้
อืม
อืม
คือแกเตือนตัวเอง
<laughs>
คือยังไงคือผมนั่งฟังเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมก็อ่านก่อนเข้ารายการกับคุณป๊อปปี้นะ
อ่า
ครับ
เนี่ยเนี่ยที่คุณป๊อปปี้อ่านไปอ่ะคือชัยธวัชเนี่ยบอกเลยบอกว่านายกรัฐมนตรีต้องทำงานเชิงรุกมากกว่านี้
เออ
อ่า
ไม่ใช่แค่สั่งการอย่างเรื่องค่าแรงอ่ะมันต้องลงไปคลุกเลยถ้าตีความหมายนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เสร็จแล้ว แขวะไปถึงนายกรัฐมนตรีว่าเฮ้ยไอ้ที่ไม่พอใจนู่นเนี่ยในนโยบายอ่ะที่ทำไม่ได้อ่ะ
อืม
ไม่ใช่นายกมันต้องเป็นผม
ต้องออกมาร้อน
ก็ใช่ไงเขาเรียกให้คุณน่ะ เขาเรียกคุณน่ะให้ทำเป็นฝ่ายค้านเต็มตัวสักที
อ่า
คุณเอาป๊อปปี้เธออ่านแล้วเธอมีความรู้สึกไงหน่อมแนมมากเลยนะ
เออ
แล้วแล้วมีอันนี้ด้วยนะให้กำลังใจอีกนะ
เอออยากให้นายกนี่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 เอางี้เลยคุณชัยธวัชง่ายๆ
ใช่
คุณเปลี่ยน mindset ใหม่
อ่ะ
อืม
เปลี่ยนระบบความคิดใหม่ เลิกตามผู้นำทางจิตวิญญาณก่อน
ครับ
เออ
ว่าพรรคเพื่อไทยเป็นมิตรอ่ะถ้าคุณทำได้นะคุณไม่ต้องมาเตือนตัวเองเลยว่าผมผู้นำฝ่ายค้านมันต้องไม่พอใจก็เขารอคุณไม่พอใจอยู่นี่ไง
คือ
ออกมาสักที
คือ
เออ
พอตอนเนี้ยเขาก็จะถามอยู่ตกลงเรามีฝ่ายค้านไหม
เออ
ก็ใช่ไง
เออ
คือเหมือนเตือนตัวเองนะนี่ถ้ายังไม่ได้มุกนะผมแนะนำมุกให้คุณ
ครับ
อ่ะ
ชัยธวัช
อืม
นี่เลยที่นายกแกพูดเมื่อวานนี้ตอนสองทุ่มอ่ะ
ค่ะ
ครับ
คุณไปเสี่ยมดีๆอ่ะพรรคร่วมมาแตกกับนายกแน่นอน
เออ
ก็นายกบอกว่าอะไรผมจะทำหน้าที่ อะไรนะชดเชยเก้าปีที่เสียโอกาสไปตั้งหลายอย่าง
ครับ
ไอ้ที่นั่งอยู่กับนายกอะคุณอนุทินคุณอะไรนะชื่ออะไรนะคุณท็อปวรา
คุณท็อปวราวุธ
อ่า
วุธคุณประวิตรวงษ์สุวรรณ
ครับ
รวมไปถึงอารวมไทยสร้างชาติด้วยต่อให้หัวหน้าพรรคคุณ
อ่า คุณพีรพันธ์
คุณพีรพันธ์
คุณพิรพันธ์ก็เป็นเลขาธิการนายกสมัยที่ผ่านมา
ครับ
นายกนี่ไปว่าพวกเขาทั้งว่าเก้าปีไม่มีผลงานคุณเสียมเลยคุณเสียมเลยคุณจิ้มเลย
เออ เนี่ยออกมาเลย
มันไม่มีผลงานไงอ่ะอ่ะคุณไปดูเลยตอนเนี้ยอะไรนะทางหลวงของไทยอ่ะ
แลนด์
ครับ
ใช่
เพิ่มขึ้นตั้งกี่กี่เท่าไหร่นะสองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์
อ่า
ก็คือเราเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในอาเซียนไปแล้วหนึ่งใน
เออ
ใช่
เอเชียซะด้วยซ้ำเนี่ย
ใช่ป่ะ
รถไฟทางคู่
คุณอนุทินเป็นอดีตรัฐมนตรีสาธารณสุขโควิดได้รับหนึ่งในห้าของ
ครับ
อ่า
ประเทศที่องค์กรอนาองค์การอนามัยโลกรับรอง
ค่ะ
คุณท็อปวราวุธเป็นรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์โอ้โหที่อะไรอ่ะ
ครับ
ไอ้เขตสงวนเขตอุทยานน่ะดูดีขึ้นคนไปเที่ยวปีนึงเก็บได้เนี่ยคุณชัยธวัชเสี่ยมก่อนเลย
อา เออ
เสี่ยมตรงนี้เลยรับประกันคุณอนุทินคุณท็อปคุณประวิตรคุณอะไรเขาไปกำชับลูกพรรคห้ามยกให้นายกหน่อย
เอ
ครับ
เออ
อ
คุณชัยธวัชเขายังบอกต่อนะเขาพูดถึงเรื่องของข้อเสนอเรื่องนิรโทษกรรมทางการเมือง
อืม
การจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่นโยบายการเมืองที่จะต้องติดตามนะครับเขาบอกว่าสิ่งที่พรรคเนี่ยมีตอนนี้ต้องทำก็คือตามเรื่องของดิจิตอลวอลเล็ตนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลนี่เดี๋ยวเขาจะตามนะ
ฮะ
ค่ะ
นะที่พูดแล้วยังไม่ได้ทำอ่ะนะเขาจะตามแล้วนะครับนอกจากนั้นเนี่ยครับก็บอกว่า ตอนนี้เนี่ยงบประมาณนะเรื่องของงบประมาณเนี่ยที่จะมีการอภิปรายกันในสภาวันที่สามเนี่ย คุณชัยธวัชบอกว่างบประมาณส่วนใหญ่ยังเห็นไปใช้กับงบประมาณในการจัดอีเวนต์รวมถึงอบรมสัมมนาเท่าที่มีข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยเป็นการอบรมสัมมนาที่มีอยู่ตามแผนเดิมอยู่แล้วมาเปลี่ยนปัดฝุ่นใหม่ ซึ่งอาจจะไม่ตอบโจทย์ในเรื่องเรื่องที่คาดหวังว่าจะ upskill หรือว่า reskill ของประชาชนเพื่อมีทักษะในการมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์เศรษฐกิจนอกจากนี้จะติดตามเรื่องค่าไฟคาดหวังว่ารัฐบาลใหม่จะมีการทบทวนพูดคุยกับเอกชนที่เป็นคู่สัญญารวมถึงการทำสัญญาใหม่ๆเกี่ยวกับพลังงานสะอาด ห้าพัน เมกะวัตต์ที่ได้มีการทยอย เซ็นสัญญากันไปก่อนหน้านี้ คุณชัยธวัชยังพูดถึงว่าเปิดปีใหม่มาเนี่ยนะครับจะทำงานร่วมของฝ่ายค้านเต็มตัวเป็นการ เป็นทางการมากขึ้น แล้วก็จะไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายในแผนงานในการผลักดันร่วมกันและความเป็นเอกภาพของพรรคร่วมฝ่ายค้านที่หลายคนมองว่าประชาธิปัตย์เนี่ยอาจจะพลิกขั้วไปเป็นรัฐบาล
ค่ะ
ในการปรับครม.ก็ทำให้ฝ่ายค้านเหลือคนไว้มากในการทำงานก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปกังวลทำปัจจุบันให้ดีก่อนอนาคตการเมืองจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวปรับตามสถานการณ์ก็แล้วกัน
อืม
ตนคิดว่ายังไงตอนนี้ยังเป็นพรรคฝ่ายค้านร่วมกันพรรคก้าวไกลในฐานะพรรคแกนนำต้องทำงานโดยเคารพให้เกียรติกับทุกพรรค
ฮะ
นี่และทีนี้ถามว่าถ้า ถ้าเราจะอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ ข้อมูลของแต่ละพรรคเป็นความลับอยู่แล้วดังนั้นไม่กระทบอะไรเป็นเรื่องของแต่ละพรรคเพียงแต่ต้องตัดสินใจร่วมกันว่าต้องอภิปรายหรือไม่ตนคิดว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือแม้แต่พรรคร่วมรัฐบาลก็ไม่เป็นเอกภาพร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
คือตอนแรกเนี่ยบอกว่าเราต้องไว้ใจกันนะตอนหลังก็ยอมรับว่าไม่เป็นเอกภาพ
ค่ะ เออ
อ๋อพี่ชัยธวัชหนึ่งร้อยสี่สิบแปดของพี่อ่ะเอาให้มันค้านเต็มสูบกันก่อนเถอะ
เออ
ไม่เอาแบบค้าน ค้านไปกราบไปอะไรอย่างเงี้ยเอาพูดจริงนะมันไม่ได้
ครับ
ค่ะ
หมายความว่าคุณไปกราบพรรคก้าวไกลแต่ว่าเอ้ยกราบพรรคเพื่อไทยคือมัน คุณ
มันเป็นแบบนี
คุณพูดกับเขาหน่อมแนมอ่ะ
้ เอ อ
แล้วทีนี้เนี่ยพ
เอี่อ
ต้น เรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเป็นไงบ้าง
จ้า เออเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลถูกไหม
ครับ
คุณชัยธวัชเนี่ยบอกเลยนะครับว่า เรื่องของข้อมูล ของที่จะใช้อภิปรายไม่ไว้วางใจขณะนี้ยังไม่เพียงพอ
ครับ อ่า
อืม
เออ
คือยังไม่พบ เรื่องของ มีการใช้อำนาจโดยมิชอบหรือหาผลประโยชน์
คือรัฐบาลเพิ่งเป็นมาได้สามเดือนความ
เออ
อา
หมายคุณชัยธวัชเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
ครับ
เอ่อแต่ถ้าไตรมาสแรกก็คือสามเดือนต่ออย่างเนี้ยรัฐบาลทำงานมีปัญหาจริงๆพรรคร่วมฝ่ายค้านอาจเปิดอภิปรายแต่ยังต้องหารือกับพรรคอื่นด้วยถ้าบริหารแย่จริงๆคงเลี่ยงไม่ได้นะ
ครับ เออ
นี่เปิดช่องให้นะ
เออ
ต้องบริหารแย่จริงๆก่อนนะถึงจะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ
<laughs>
คือตกลงเขาเป็นเป็นฝ่ายค้านหรือเปล่า
คือมันโทษนะฮะ
ค่ะ
จากไม่ได้เก่งการเมืองเราก็ไม่ใช่นักการเมืองแต่จากการติดตามข่าวการเมืองมานานเนี่ยไม่เคยมีฝ่ายค้านคนไหนเปิดทางให้รัฐบาลขนาดนี้นะ
เออ
เธอต้องบริหารแย่จริงๆนะเธออะ
ถ้าไม่แย่จริงฉันไม่ออกมานะ
เออเราจะไม่อภิปรายเธอนะถ้าเธอไม่ถ้าเป็นคุณคุณคุณจุรินทร์นะหรือถอยหลังไป
โอ้โฮโดน
สมัยประชุมที่จะถึงนี้เรามีข้อมูลเตรียมพร้อมไว้แล้วสำหรับการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลรับรองข้อมูลของเราจะทำให้รัฐบาลหงายเก๋ง
เออ
ไม่
ซัดเละเลย
ไม่ อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าแกนนำรัฐบาลเป็นพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าถ้าแกนนำรัฐบาลเป็นพรรคอื่น
ฮะ
อาจจะเช้าเย็นก็ได้
โอ้แกเปิดสมัยอะจะประชุมที่แล้วแกเปิดเลย
คืออาจจะตั้งแต่เช้าตั้งแต่เย็นตั้งแต่เช้าตั้งแต่เช้าเย็นเช้าเย็นออก
อ่า อ่า
เออ
มา
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยไม่ จำได้ปีหกสองไหมล่ะ
จำได้สิเออ
เออ น่าเห็น
นี่ขนาดสามสี่ห้านี่อภิปรายงบประมาณนะ
อา
ครับ
สี่สามชั่วโมงเนี่ยที่ไปแบ่งกันเนี่ยถ้าเกิดเป็นรัฐบาลที่ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยนะ
ครับ
อืม
คุณชัยธวัชแกคงบอกว่าขอหมดเลยได้ไหมสี่สามชั่วโมงแล้วพรรคอื่นเอาไปที่เหลืออีกนิดนึง <laughs> อันนี้คือคือทุกคนรอคุณอยู่คุณชัยธวัช
ค่ะ
ออก action ออกอาการให้มันเต็มเหนียวหน่อยคุณดูรังสิมันต์โรมสิตอนนี้ไปจับมือกับคุณบิ๊กทินแล้ว
เออ
ไม่ไม่
<laughs>
คุณดูคุณชัยธวัชนั่งแล้วเนี่ยนะ
เป็นไงคะ?
มันดูบ้านผมเนี่ยเขาเรียกว่า ไก่เป็นไข้อะ
<laughs>
ไก่ป่วย
ไก่ป่วยอะ
ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงใช่ไหม?
ไก่หงอย
ดูดูลักษณะคือไม่คึกคักไม่ดูแบบ
เออ
สง่าราศีการเป็นผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยเอาผมพูดตรงๆนะ
อืม
ไม่มีอะ
คือเขาจะเรืองรองผ่องประกาย
ถ้าพูดถึงมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
เออ
ทำไมใจตรงกันนี่ไม่ได้เตรียมนะฮะคุณผู้ชม
คือคือคือก็เห็นแบบนั้นจริงๆจำวันที่ไปคุยกับหลวงปู่พุทธะไหม
อ่า
อา จำได้
ใช่
นั่นก็คือแบบเฮ้ยตอบโต้วาทะหรือเวลาเขาพูดตอนที่เขาไปประกันไอซ์รัชนกอะ
อ่า
อา
ที่หน้าศาลอะ
อ่าอ่า
ตอนก่อนที่จะขึ้นไปเนี่ยโอ้โหให้สัมภาษณ์แบบดูขึงขังดูมีเรี่ยว
โอ้โฮ
เออ
มีแรงแต่พอเนี่ยพอเป็นออกมานั่งให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับหน้าที่การทำหน้าที่ของฝ่ายค้านดูมันหงอยหงอยยังไงก็ไม่รู้
อ่ะเอาง่ายๆนะพรรคเพื่อไทยตอนนี้คุณชัยธวัชคุณแตะตรงไหนอ่ะก็จิ้มเข้าไปทะลุตรงนั้นอ่ะ
อืม เออ
ครับ
เงินดิจิตอลทำไหมไม่
ยัง
อา
ค่าแรงที่บอกว่าจะขึ้นภายในปีเจ็ดสิบน่ะ
เออ
ไอ้ สองหมื่นห้าพัน บวกหกร้อยอ่ะแต่มันก็ต้องมีร่องรอยแล้วว่าจะต้องทำแล้วก็ยังไม่ทำ
อา
เอ่อเรื่องของการหารายได้เข้าประเทศมีตรงไหนไหมก็ยังไม่มี อีกเรื่องหนึ่งเรื่องชั้นสิบสี่อันเนี้ยเห็นตำตาตำใจไม่ได้ว่าอะไรเลยนะคุณจะไปอภิปรายไงก็เรื่องของคุณ
ครับ
คุณก็ยังไม่ทำ
อืม
คือคุณไม่ทำอะไรเลยอ่ะแต่คุณจะเรืองรองผ่องประกายมากเวลาที่คุณลุยเรื่องหนึ่งหนึ่งสองอ่ะมันเหมือนออกมาจาก inner ข้างในอ่ะ
เออ
มันคือก็รอคุณอยู่นะรอทำตัวเป็นฝ่ายค้านเรื่องเศรษฐกิจสังคมเรื่องของอะไรสารพัดอย่างอ่ะเออ
อ่า คือจริงๆ แค่เอาพวกนโยบายของของพรรคเพื่อไทยอ่ะเอามากางดูก็ได้
อืม
มีนโยบายอะไรบ้าง อันไหนทำแล้ว อันไหนจะทำ อันไหนดูแล้วเอ้ยทำไม่ได้
เออ
เอาออกมาเลยอืม
เออนะอ่ะแต่ก็ลองดูกันแล้วกันเพราะว่าตอนเนี้ยถ้าคุณมีปัญหาจริงๆเราถึงจะเปิดอภิปรายนะ
ไม่แล้วตอนนี้เนี่ยนี่ ชาวบ้านเขาฝากเรื่องอะไรรู้ไหม
ว่า
อะไรคะ
เรื่องหมูเถื่อน
อืม
เออ
เพราะว่าตอนแรกรัฐบาลออกมาทำเรื่องนี้ใช่ไหม
ฮะ
แล้วตอนนี้เงียบไหม
เงียบเงียบไปพร้อมกับปีใหม่เลย
เงียบแล้ว เงียบไปแล้ว
อืม
เงียบไปแล้วแล้ว
คือ
ชาวบ้านเขาบอกว่าฝ่ายค้านไม่เอาเรื่องนี้มาขยมหน่อยเหรอ
ก็ใช่ไงคือมันมีเรื่องอะไรเยอะแยะมากมายเลยอ่ะเราก็รออยู่คุณชัยธวัชโชว์ฟอร์มสาม
ครับ
สี่ ห้านี้โชว์ฟอร์มให้เต็มเหนียว
เอ้า
เออ